สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของยูกิ เพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งเรานะคะก็มักจะมีการมาอัปเดตผลงานของเธอเนี่ยนะคะ อยู่ตลอดเลย แล้วก็สำหรับวันนี้เองนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิเองนะคะ เธอก็มีการไป featuring กับศิลปินหลายๆคนเลย แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เธอได้มีการไปร่วม featuring อยู่บ่อยๆเลยนะคะ นั่นก็คือกับคุณแม่จินตหรา พูนลาภนั่นเองนะคะ ก็คือจะเห็นบ่อยมากๆ มีหลายๆเพลงเลยนะคะ ที่เธอเนี่ยได้มีการไปร่วม featuring นะคะ นอกจากนั้นเองนะคะ ก็ยังได้มีการไปเล่น MV cover เพลงต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่ทางผู้ใหญ่หรือว่าทางทีมงานของแม่จินตหรารวมทั้งแม่จินตหราเองเนี่ยได้มอบให้กับเธอนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงล่าสุดเลยนะคะ ที่ได้มีการปล่อยออกมามีทั้งเวอร์ชัน cover เวอร์ชัน featuring นะคะ ที่ได้มีการปล่อยออกมารวมทั้งยูกิ เพ็ญผกากับนกพงศกรเนี่ยก็ได้มีการไปเล่น MV เพลงนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเพลงรอพี่ที่คำชะโนดนั่นเองนะคะ เป็นเพลงที่เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นตั้งแต่บรรยากาศของการถ่ายทำแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้ถ่ายทำ MV ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ MV เนี่ยสวยจริงๆ แล้วเพลงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าโดนใจหลายๆคนเลย เพราะว่าก็มียอดรับชมใน YouTube เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มียอดแชร์อะไรต่างๆนะคะ รวมทั้งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่เราเนี่ยได้เห็น MV สวยๆนะคะ แล้วก็ยังให้โอกาสยูกิ เพ็ญผกานะคะ กับนกพงศกรเนี่ยได้มีการไปเล่นเป็นพระเอกนางเอก MV เพลงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เราเคยทำคลิปอัปเดตไปแล้วก็คือเกี่ยวกับ top 10 อันดับเพลงดังนะคะ ในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าแต่ละสัปดาห์มันก็จะมีเพลงใหม่ๆเนี่ยที่ปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าอันดับเพลงเนี่ยนะคะ ก็คือเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยอยู่ตลอดเลย เพราะว่าทางลูกทุ่งรักไทย 90 เนี่ยถือได้ว่าเป็นแฟนเพจนะคะที่ได้มีการมาจัดเรียงอันดับเพลงลูกทุ่งต่างๆเนี่ยนะคะ ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเพลงไหนอยู่ในอันดับไหนกันบ้าง ซึ่งเพลงรอพี่ที่คำชะโนดของยูกิที่ได้มีการ featuring กับคุณแม่จินตหรา พูนลาภเนี่ยนะคะ ก็คืออันดับเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยจากที่เราเนี่ยเคยอัปเดตมาตั้งแต่แรกๆ แรกๆเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของอันดับที่ 8 ที่ 9 แต่ว่าอย่างล่าสุดได้มีการอัปเดตออกมานะคะ เป็นสัปดาห์ล่าสุดเลย ก็คือมีการอัปเดตมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมแล้วนะคะ ก็คือเพลงรอพี่ที่คำชะโนดเนี่ยนะคะ ก็คือศิลปินเนี่ยจินตหรา พูนลาภนะคะ featuring กับยูกิ เพ็ญผกา ก็คืออยู่ในอันดับที่ 4 แล้วนะคะ เรียกได้ว่าขึ้นเร็วมากๆ แม้ว่าจะมีเพลงใหม่เนี่ยปล่อยออกมาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเพลงนี้นะคะก็ยังสามารถอยู่ใน top 10 อันดับเพลงดังได้ก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งอันดับเนี่ยเรียกได้ว่าไต่ขึ้นสูงเรื่อยๆ จากอันดับที่ท้ายๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับ 4 แล้วนะคะ แน่นอนว่าในอนาคตอาจจะขึ้นไปในอันดับ top 3 เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่มาแรงแล้วก็โดนใจแฟนๆจริงๆนะคะ ครั้งนี้นะคะยูกิเธอก็ยังได้มีการแชร์ไปที่หน้า Facebook ของเธอ แล้วก็ได้บอกว่าอันดับ 4 แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าเธอเนี่ยก็ดีใจเหมือนกันที่เพลงของเธอที่ได้มีการไป featuring กับแม่จินเนี่ยนะคะ เป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่ในอันดับ top chart ตลอดนะคะ แล้วอันดับเนี่ยไม่เคยตกเลย มีแต่อันดับเนี่ยนะคะ พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างชอบฟังนะคะ แล้วก็อยู่ในอันดับ top 10 เพลงดังนั่นเอง ยังไงนะคะ ถ้าแบบว่าสัปดาห์หน้ามีการอัปเดตอันดับเพลงออกมาอีกเนี่ยนะคะ เราก็จะมาทำคลิปนะคะ อัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเพลงนี้เนี่ยอยู่ในอันดับไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นชาร์ตสูงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอน และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ